อยมูวี่ภูมิใจเสนอ ดอนจอนรักติดเรท เปิดเรื่องมาที่พระเอกของเรา เขามีนามว่าจอห์น ตอนนี้เขากำลังนั่งดูหนังโป๊อยู่ ซึ่งในชีวิตของจอห์นมีสิ่งที่ชอบอยู่ไม่กี่อย่าง อย่างแรกคือ หุ่นของเขา อย่างที่สองคือพรมของเขา อย่างที่สามรถของเขา อย่างที่สี่ครอบครัวของเขา อย่างที่ห้าเอเมน โบสถ์ของเขา อย่างที่หกเพื่อนของเขา อย่างที่เจ็ดเหล่าสาวๆ และอย่างสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ นั่นก็คือ หนังโป๊ แล้วภาพก็ได้ตัดมาที่ผับแห่งหนึ่งพระเอกของเราก็ได้มาเที่ยวกับเพื่อนอีกสองคน เดี๋ยวผมจะขอเรียกเพื่อนสองคนนี้ว่า พี่ดำกับพี่ขาวนะครับ ไม่ได้เหยียดสีผิวนะ พวกเขาก็ได้มองดูสาวๆ พร้อมกับให้คะแนนความสวย บวกกับคะแนนหน้าอกของพวกเธอ แล้วพระเอกก็ได้มองไปเห็นผู้หญิงชุดแดงคนหนึ่ง พระเอกมันก็ได้เดินเข้าไปคุยกับเธอ ซึ่งเธอคนนี้มีนามว่าบาบาร่า จากนั้นมันก็ได้เต้นกับเธอ แต่พอมาถึงตอนที่มันจูบเธอ เธอกลับไม่พอใจ พร้อมกับเดินหนีออกจากผับไปเลย พระเอกมันเสือผู้หญิงซะอย่าง มันก็ได้มองหาผู้หญิงคนอื่นต่อ ไอ้ขาวมันก็ชี้ไปทางที่ผู้หญิงใส่ที่คาดผม แต่ยังไม่โดนใจพระเอกสักเท่าไหร่ มันก็ได้ชี้ไปต่อครับ ทีนี้สาวเสื้อฟ้า พระเอกมันก็ได้มองหน้าเธอ เธอก็ดันมองกลับมาอีก หลังจากนั้นมันก็พาเธอกลับมา something ที่ห้อง ผ่านไปสักพักพอ something เสร็จ ดูเหมือนว่ามันจะไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่ มันได้เดินมาเปิดโน้ตบุ๊กพร้อมกับเข้าเว็บ porn อะไรสักอย่างนี่แหละครับ เพื่อดูหนังโป๊จากนั้นมันก็เล่นว่าว พอมันเล่นว่าวเสร็จ มันก็กลับไปนอนกับผู้หญิงเสื้อฟ้าต่อ สาเหตุที่พระเอกนั้นมันมานั่งดูหนังโป๊หลังจากที่ something เสร็จ นั่นก็คือ มันไม่ชอบท่าที่ชาย นมเธอก็เล็กอีก แถมก่อนที่เธอจะออกออกให้มัน มันต้องเลียให้เธอก่อน รุ่งเช้า พระเอกมันก็ได้ขับรถไปที่โบสถ์ซึ่งมันก็ได้นั่งฟังคำสอนจนจบ แล้วจากนั้นพระเอกมันก็ได้ไปสารภาพบาปประมาณว่า ผ่านมาอาทิตย์หนึ่งแล้วที่สารภาพบาปครั้งก่อน ตั้งแต่อาทิตย์นั้นผม something โดยที่ไม่แต่งงานสองครั้ง ดูหนังโป๊บวกเล่นว่าวสิบเจ็ดครั้ง บาปกรรมในชีวิตผมมีมากมายเหลือเกินครับ ผมเสียใจ พอมันพูดจบ หลวงพ่อก็ตอบกลับมาว่า ข้าพเจ้าในตัวแทนของโบสถ์แห่งนี้ ขอให้พระเจ้าคุ้มครองลูก และข้าขอซึมซับบาปในครั้งนี้หวาย เอเมน จากนั้นเขาก็ได้กลับมาที่บ้าน ซึ่งครอบครัวของพระเอกประกอบด้วย พ่อแม่และน้องสาว พระเอกกับพ่อดูเหมือนจะไม่ค่อยถูกกัน แม่งด่าแต่กันเลยครับ ส่วนแม่ของพระเอกเธอก็อยากให้พระเอกนั้นมีแฟนมากๆ เธออยากเลี้ยงหลานแล้ว แต่พระเอกมันก็ยังไม่มีนะครับ เพราะว่ามันยังไม่เจอคนที่ใช่ หลังจากทานข้าวเสร็จ พระเอกมันก็ได้เดินทางไปที่ยิม เพื่อที่จะไปเล่นฟิตเนส ขณะที่มันเล่นฟิตเนสอยู่ มันยังท่องบทสวดไปด้วยเลย มึงจะบาปเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ พอมันกลับมาที่ห้อง พระเอกมันก็ได้เปิดหนังโป๊บวกเล่นว่าว มันก็ทำอยู่อย่างนั้นอีกประมาณ สองถึงสาม ครั้งก็ว่าได้ มันยังบ่นอีกว่าเวลาจะแตกหนังกลับซูมไปที่หน้าของผู้ชายโคตรเบื่อ ผมเองก็คิดเหมือนมันนะครับวันต่อมาพระเอกมันก็ได้ไปหาพี่ดำกับพี่ขาวมันได้ขอให้พี่ดำช่วยหาชื่อเฟซของบาบาร่าดูเหมือนว่าพระเอกมันจะตกหลุมรักเธอแล้วและผ่านไปไม่นานพระเอกมันก็ได้เจอเฟซของเธอพร้อมกับได้นัดเธอไปดื่มกาแฟ แล้วก็ตัดมาที่ร้านกาแฟบาบาร่าเธอก็ได้มาครับแล้วยังถามพระเอกอีกว่าคุณหาชื่อเฟซฉันมาได้ไงตอนแรกพระเอกมันก็ตอบไปว่าผมเอาชื่อคุณไปพิมพ์หาในเฟซไงบาบาร่าเธอแม่งตอบกลับอย่างเร็วบอกว่า วันนั้นฉันไม่ได้บอกชื่อคุณนี่แถมวันนั้นฉันไม่เมาด้วยฉันกินแค่สามแก้วเองพระเอกมันก็ได้บอกความจริงไปว่ามันนั้นได้ไปถามหาชื่อเธอในผับทำให้บาบาร่ารู้สึกเขินนิดๆแถมเธอยังชวนพระเอกของเราไปดูหนังอีกหนังที่เธอพาพระเอกมาดูแม่งโคตรน้ำเน่าเลยจนพระเอกมันคิดในใจว่าดู Pornhub ยังดีกว่าเลย หลังจากดูเสร็จเขาสองคนก็ได้คบหาดูใจกันและก็ผ่านไปอีกหนึ่งวันรุ่งเช้าพระเอกมันก็ได้ไปที่โบสถ์แล้วมันก็ได้นั่งฟังบทสวดเหมือนเดิม รอบนี้พระเอกมันสารภาพบาปว่าตั้งแต่อาทิตย์ก่อนผมไม่ something กับใครเลยโดยที่ไม่แต่งงานผมแค่จูบกับผู้หญิงคนหนึ่ง สองถึงสาม ครั้งโดยที่ไม่แต่งงานและผมยังดูหนังโป๊บวกเล่นว่าวอีกยี่สิบสองครั้งพอพระเอกมาสารภาพบาปเสร็จคนดูแลโบสถ์เขาก็พูดเหมือนเดิมเลยครับ และจากนั้นพระเอกมันก็กลับมากินข้าวที่บ้านแล้วมันก็ไปเล่นฟิตเนสต่อหลังจากที่เล่นฟิตเนสเสร็จพระเอกมันก็ได้ไปหาบาบาร่ามันอยากที่จะ something เธอแต่บาบาร่านั้นเธอยังไม่ยอมให้และเธอยังขอให้พระเอกนั้นกลับไปเรียนต่อแล้วให้พระเอกพาไปรู้จักกับครอบครัวและเพื่อนๆด้วย พระเอกมันก็พาบาบาร่าไปเจอกับพี่ดำกับพี่ขาวพวกเขาก็นั่งทานอาหารปกติตกดึกก็ไปเที่ยวผับประมาณนี้แหละครับหลังจากที่พระเอกกลับมาถึงบ้านพระเอกมันก็ได้บอกกับครอบครัวมันไปว่ามันจะพาแฟนมาแนะนำให้รู้จัก แม่มันนี่โคตรดีใจเลยครับ แล้วหนังก็ตัดไปที่โรงเรียนที่พระเอกมาเรียนอยู่ขณะที่มันกำลังพักคาบว่างบาบาร่าเธอก็ได้โทรมาหามันพร้อมกับบอกว่าเย็นนี้เดี๋ยวไปหาที่ห้องฮันแน่มีเงื่อนงำ พอพระเอกมันวางสายกำลังที่จะไปเรียนคาบต่อไปมันก็ได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งร้องไห้อยู่แต่มันก็ไม่สนใจ แล้วก็ตัดกลับมาที่ห้องของพระเอกบาบาร่าเธอได้มาหาพระเอกที่ห้องแล้วเขาสองคนก็ something กัน พอ something กันเสร็จพระเอกมันก็เดินไปเปิดหนังโป๊ดูบวกเล่นว่าวแต่มันดวงไม่ดีครับบาบาร่าเธอได้มาเห็นเธอก็ด่ามันชุดใหญ่พร้อมที่จะบอกเลิกแต่พระเอกมันก็หัวใสมันก็บอกว่าเพื่อนมันนั้นส่งมาแกล้งบาบาร่าเธอก็เชื่อครับแล้วเธอก็บอกอีกว่าอย่าให้มีรอบที่สองนะจากนั้นเธอก็ได้มาอยู่กับพระเอกเกือบทุกวันพระเอกมันจนต้องเปิดหนังโป๊ดูในโทรศัพท์แทนโน้ตบุ๊กเลย ขณะที่เรียนอยู่มันยังเปิดดู ทันใดนั้นก็ได้มีหญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาหามัน เธอคนนี้ก็คือคนที่ยืนร้องไห้ในวันนั้นที่พระเอกมันเดินผ่านนั่นแหละครับเธอก็ได้ขอบคุณพระเอกที่ทำเธอตกใจในวันนั้นซึ่งเธอคนนี้มีนามว่าเอนเทอร์เดี๋ยวผมจะขอเรียกเธอคนนี้ว่านางเอกแล้วกันนะครับนางเอกมันก็ได้ถามพระเอกไปว่าคุณชอบดูคนถ่างขา something กันในมือถือเหรอพระเอกมันก็พูดติดๆขัดเลยครับแล้วก็เงียบไป ตกเย็นพระเอกมันก็พาบาบาร่ามาที่บ้านดูเหมือนว่าเธอจะเข้ากับแม่พระเอกมากๆเลยส่วนพ่อของพระเอกแม่งมองแต่นมวันต่อมาพระเอกมันก็พาบาบาร่าไปทั้งโบสถ์ไปทั้งยิมบ้าง แล้วก็ได้กลับไปเรียนหนังสือรอบนี้นางเอกมันเอาหนังสือโป๊มาให้พระเอกด้วยสุดจัดประหลัดบอก แล้ววันเวลาก็ได้ผ่านไปอีกหลายของหลายวัน จนกระทั่งบาบาร่าเธอได้จับได้ว่าพระเอกนั้นแอบดูหนังโป๊ทำให้เขาสองคนได้เลิกกันที่เธอรู้เพราะว่าพระเอกนั้นมันไม่ลบประวัติในการเข้าชม มันไม่รอบคอบวะผมมีลบตลอดเลยครับเพื่อนมาบ้านบ่อย มันจึงทำให้พระเอกของเรากลับมาเที่ยวต่อ แค่เที่ยววันแรกพระเอกมันไฟแรงน่าดูมันได้สาวกลับไปแล้วมันก็ something กันอีกนั่นแหละ something เสร็จมันก็กลับไปดูหนังโป๊จักอะไรของมัน ตัดมาตอนเช้าพระเอกมันก็ได้ไปยิมกับโบสถ์เหมือนเดิม รอบนี้มันก็บอกกับแม่มันว่ามันได้เลิกกับบาบาร่าแล้ว แม่มันถึงกับร้องไห้ออกมาเลย ช่วงประมาณบ่ายๆพี่ดำก็ได้เข้ามาหาพระเอกเหมือนกันเขาก็สงสัยว่าทำไมต้องเลิกกับบาบาร่า พระเอกมันก็ตอบไปว่าแค่ดูหนังโป๊พี่ดำนี่ครับกลั้นขำไม่อยู่เลยพอมาถึงตอนเย็นพระเอกมันก็ไปเรียนรอบนี้แม่งมองนางเอกไม่หยุดเลย พอเรียนเสร็จมันก็พานางเอกไป something ที่รถ ตอน something เสร็จมันก็ระบายความในใจให้นางเอกฟังด้วยว่ามันเลิกกับแฟนเพราะว่าแค่เรื่องดูหนังโป๊ผู้ชายทุกคนก็ดูไม่แปลกนะ และดูเหมือนว่านางเอกเธอก็ชอบดูเหมือนกันเธอเลยเข้าใจพระเอก จากนั้นพระเอกมันก็กลับมาที่ห้องมันเปิดโน้ตบุ๊กก่อนอะไรเลยคุณผู้ชมคิดว่าทำอะไรล่ะครับ แล้วหนังก็ตัดมาที่วันต่อมา รอบนี้พระเอกแม่งไม่เข้าเรียนเลยครับชวนนางเอกไป something เธอก็ดันตกลงด้วยนะแถมพาไปที่บ้านด้วยเธอก็ได้บอกให้พระเอกนั้นไปอาบน้ำเดี๋ยวผ้าเช็ดตัวไปให้แต่เธอก็ไม่ถือไม้สักทีพระเอกมันจึงใช้ผ้าเช็ดตัวในห้องน้ำนั้น พอมันเดินออกมามันก็เห็นนางเอกนั้นนั่งร้องไห้มันจึงถามนางเอกไปว่าเป็นไร และเราก็ได้รู้นะครับว่าที่นางเอกนั้นร้องไห้ที่โรงเรียนกับที่นี่เพราะว่า สามีและลูกของเขาเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อสิบสี่เดือนที่แล้วเองด้วยสาเหตุทางรถยนต์หลังจากที่เขาพูดจบเขาสองคนก็ได้ something กัน วันต่อมาพระเอกได้ไปสารภาพบาปที่โบสถ์มันได้สารภาพว่าวันที่มันมากับบาบาร่าวันนั้นมันโกหกว่ามันไม่ได้ดูหนังโป๊แต่คำที่ได้กลับมานั้นกลับเหมือนเดิมมันจึงทำให้พระเอกของเราเหมือนกับเสียความเชื่อไปเยอะเลย ทั้งที่ทุกวันมันจะไปยิมและเข้าฟิตเนสซึ่งรอบนี้มันกลับไปเล่นบาสแทน และมันก็ได้นัดคุยกับบาบาร่าที่ร้านกาแฟ มันก็ได้บอกบาบาร่าไปว่าบาบาร่าไม่เคยรักมันจริง เธอก็อยากให้มันทำทุกอย่างให้เฉยๆบาบาร่าเธอเป็นฝ่ายรับอยู่ฝ่ายเดียว ไม่ยุติธรรม พอมันพูดจบบาบาร่าเธอก็บอกว่า ทีหลังไม่ต้องโทรหาฉันอีกนะ พร้อมกับเดินหนี หลังจากนั้นพระเอกของเราก็ได้เลิกเป็นเสือผู้หญิง พร้อมกับได้คบกับนางเอก แล้วเขาก็ something กัน และหนังก็ตัดจบลง โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่ช่วงบ่นท้ายคลิป ไม่มีอะไรมากก็บ่นๆไปงั้นแหละ เนื้อหาในช่องของเรานะครับ จะเป็นแค่ สิบ ยี่สิบ เอง ไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับ ถ้าอยากดูแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องไปหาหนังดูแล้ว เพราะว่าช่องผมทำเนี่ยครับไม่ได้อะไรนะ ผมทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ตัดสมองและโยนทิ้ง ถ้าไม่มีสมองก็ไม่ต้องตัดนะครับ